นั่นแหละ ไอ้ผีนี่แหละมันมาด้วยเหตุผลอะไร คนไหนร้องอีก
อยู่กับ
อ๋อนะคนนั้นร้องเหรอ
อยู่กับพระแม่อยู่กับพระแม่ครับ
อาผีเอ้ย ไอ้ไม่เพี้ยมไปไหนวะอันนี้ไปไหนอีกอันหนึ่งวะมันใครเอาไปกินอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะอ๋อ
หนูเห็น
อ้าว
หนูเห็นแม่เขาพูดวันที่ยี่สิบหกแล้วเขาก็บอก แล้วเขาก็เข้ามาในร่างหนูเลย
อยู่ๆเข้ามาเลยเหรอ
อื ม
อ่าเธอแก้ให้ใครอยู่
ให้ลูกสามสิบวันแล้วก็ให้ตายายสามหกสิบวันเจ้าค่ะ
แล้วนี่ได้กี่ทางแล้วได้เท่าไหร่แล้ว
อาทิตย์หน้ากับอีกห้าวันนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว
อีกห้าวันเสร็จทั้งสองรายการเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าเขาจะมาเอาบุญอ่า วิญญาณเอ๋ย ตั้งใจรับบุญ ไม่ต้อง เอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายป่วยหายทุกข์หายทรมานหายมืดหายบอดหายหิวหายกระหายหายทุรนทุรายโล่งโปร่งเบาสบายเนื้อสบายตัวอิ่มหนำสำราญไม่เจ็บไม่ป่วยไม่พิกลพิการไม่เป็นผู้มืดบอดแล้ว ให้เป็นผู้มีร่างกายผ่องใสสวยงามจิตใจ ประเสริฐได้เป็นผู้มีบุญบารมี พุทธังเอาบุญหลวงพ่อไปธัมมังเอาบุญหลวงพ่อไปสังฆังเอาบุญหลวงพ่อไปเอาได้บุญเจริญรุ่งเรืองแล้วออกจากร่างนี้ไปได้เลยไป ไป เรียบร้อย พุทธัง ได้บุญแล้ว สาธุ สมุหะเนยะสมุหะนติสมุขตุสีมาคทังพันธังเสนตังเอวังเอวังเอหินะเคลื่อนมูถอนพุทโธเคลื่อนละเรื่อง ไป ไปได้ ไปได้
เอากระดาษทิชชู่ ข้างล่าง
ไปได้ เรียบร้อย เรียบร้อยเขามาบุญ
เหมือนเขาอยากไปวันที่ยี่สิบหกเนี้ยค่ะ
อะไรนะ
เหมือนเขาอยากไปด้วยวันที่ยี่สิบหกเนี้ย
ก็ไปเดชเชิญมาได้ กลัวจะไม่ได้เข้างานเหรอ อ๋อ
เห็นแม่เขาพูด
อ่า
แล้วเขาก็มาเลย
อ่าอ่าอ่าพวกวิญญาณเนี่ย
เขาเป็นตายายที่หนูทำให้ใช่ไหมคะ
ด้วยแหละ เขากลัวไม่ได้เข้างานเพราะงานนี้เป็นงาน วี ไอ พี เข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
ต้องมีบัตรเชิญ อยู่ๆจะมามั่วงานไม่ได้บอกว่าหลวงพ่ออนุญาตแล้วเข้าได้
เจ้าค่ะ <chuckles>
ตามนี้ ไม่ได้
ไม่ไม่แน่ใจนะ โอเคครับ
โอเคยัง ใช้ได้
ใครเข้าต่อ